วันนี้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทเกรียงชัย ประสงค์สุการ เจ้ากรมแพทย์ทหารบก เชิญสิ่งของพระราชทานพร้อมอาหาร ไปมอบให้แก่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนาม เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม 2568 ทั้งนี้ทหารที่พักรักษาอาการเจ็บป่วยอยู่ ณ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ส่วนใหญ่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ และอยู่ในระยะฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย ทำกายภาพบำบัดและรักษากระดูก ฟื้นฟูสภาพจิตใจผ่านกิจกรรมสันทนาการ รวมทั้งฝึกอาชีพ พัฒนาความสามารถให้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ ปัจจุบันมีนายทหารประทวนและอาสาสมัครทหารพราน พักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่อาคารมหาวชิราลงกรณ์และอาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า รวม 4 นาย พระเมตตาที่ทรงมีต่อผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติในครั้งนี้ทำให้ทหารที่บาดเจ็บต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ มีกำลังใจ และมีความภาคภูมิใจในหน้าที่ที่ปฏิบัติเพื่อประเทศชาติสืบไป